โครงการมอบรางวัลสุภาพบุรุษจราจรดีเด่นโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัย ประเภทบุคคลด้วยหลัก 5S และสุภาพบุรุษจราจรประเภทหน่วยงานตามเป้าหมายกำหนดให้ทุกหน่วยดำเนินการตามโครงการเน้นส่วนสำคัญคือการพัฒนาตำรวจจราจร ลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน สนับสนุนโดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพร้อมการรณรงค์จากภาคประชาชนโดยนายสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์ประธานลูกหมากเจ็ตเตือนสติให้ผู้ขับขี่ตระหนักด้วยหลัก3พร้อม3มี3ไม่ คนรถถนนต้องพร้อม3มีมีสติมีวินัยมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง3ไม่ไม่เมาไม่ประมาทไม่เจ็บไม่ตาย